สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าโอ้โห ข่าวกำลังดังเลยนะคะ บิ๊กโจ๊กนะคะ ถูกหมายค้นบ้านโดยไม่รู้ตัว นะคะ FC นะอย่างนางฟ้าเนี่ยชอบมากเลยบิ๊กโจ๊กทำงานดีมีประสิทธิภาพนะคะทำงานดีทุกตรงนะคะ ตรงฉินนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่ามีใครอยากจะคล้ายๆแบบว่า พยายามที่จะเหยียบเส้นเขาอะนะคะ ไปเหยียบเส้นเขาปุ๊บเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เลยถูกกลั่นแกล้งนั่นแหละ ความคิดของนางฟ้านะคะ FC นะโอ้ยไปเหยียบหางใครเนาะบิ๊กโจ๊กเนาะเขาถึงได้ทำขนาดนี้ โอ้ยน่าเห็นใจจริงๆ น่าสงสารเนาะก็เป็นกำลังใจให้บิ๊กโจ๊กนะคะ FC เราโหดูเขามาตลอดนะคะทำหน้าที่ทำอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับคดีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ท่านก็ตรงต่อหน้าที่ทำดีทุกอย่างนะคะ FC ตอนนี้นะคะมีการที่จะมีการแต่งตั้งผบ.ตร.ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าจะเกี่ยวนะตรงนี้หรือเปล่านะคะ ถึงมีการขัดแข้งขัดขากันเพื่อที่จะนะคะ ตัดเขาเรียกว่าตัดขานะคะ ตัดขาบิ๊กโจ๊กนะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้บิ๊กโจ๊กแล้วกันนะคะ FC ขา เนี่ยทั้งหมายค้นที่ไปค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะคะ ยังไม่มีชื่อของบิ๊กโจ๊กเลยนะคะ แต่ว่าออกหมายได้ยังไง ถูกไหมคะ FC น่าตลกนะคะ การที่ขอหมายค้นเนี่ย มันคือบิ๊กโจ๊กบอกว่ามันไม่ได้สุจริตเลยนะคะทำแบบนี้ทำไม ถูกไหมคะ FC ตลกอะนะคะ การที่ค้นหมายเนี่ย นะ นี่ยังตามตัวคนที่ไปขอหมายค้นยังไม่ได้เลยนะคะ FC เดี๋ยวจะลองฟังนะคะ ท่านบิ๊กโจ๊กนะคะ พูดให้ฟังนะคะ ว่าท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมีความ คิดเห็นยังไงว่าท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้แถลงการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังดูนะคะโอ้ยสงสารจังเลยอ่ะ
นะ ที่ผมดูเนี่ย ในหมายค้นเนี่ยนั้นไม่มีชื่อของผม นะครับนะเพราะฉะนั้น การขอหมายค้นเนี่ยนะ เป็นการขอหมายค้นโดย ไปหลอกศาล นะครับ นะเป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริต นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ยนะเป็นการขอหมายค้นเนี่ย เพียงแค่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ นะแต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม ทั้งที่ตำรวจทั้งหมดก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ ใครก็รู้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการไปหลอกศาลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือจะค้นบ้านผมเนี่ยผมก็ให้ค้นหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะเข้ามาค้น นะครับไม่ช้าค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าการจะค้นบ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีพยานฐานมันต้องมีเส้นเงิน นะครับวันนี้มันไม่มีเส้นเงินไปถึงผมสักเส้นหนึ่ง นะแต่ ไปขอหมายศาลนะครับ ขอหมายศาลเพื่อจะค้นบ้านผม นะครับนะโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมด นะครับนะก็ไม่เป็นไรครับก็ ผมอาจจะทำคดีเยอะนะครับอาจจะกระทบกระทั่งหลายส่วนคดีกำนันนกก็ตามคดี140 ล้านก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องรับแรงกระแทกในแบบนี้นะครับส่วน ในส่วนตำรวจทั้งหมดนะที่ถูกออกหมายจับไปก็เป็นลูกน้องผมทั้งหมดนะครับนะ ก็ในลูกน้องเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูเส้นเงินของลูกน้องนะว่าคุณเนี่ย ไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จริงหรือเปล่า นะลูกน้องใครคนนั้นก็ต้องไปพิสูจน์เอา นะครับถ้าลูกน้องทำผิด นะคือผมเนี่ยยังไปจับ ตำรวจทั้งประเทศได้ ถ้าลูกน้องทำผิดก็มันก็ต้องจับ ก็ต้องรับสภาพ นะครับนะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
มองยังไงคะลูกน้องคนสนิทถูกจับเกือบหมดเลยอะ
ก็ เขาบอกว่ามีไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไป อธิบายให้ได้ว่าเกี่ยวข้องเว็บพนันเกี่ยวหรือเปล่าเส้นเงินมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับนะแต่นี้ผมก็มองว่าอย่างนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เกินเรื่องการเมืองในตรนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนว่า วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ลูกน้องทั้งหมด โดนก็ต้องโดนนะครับแต่เราก็ต้องเชื่อมั่นลูกน้องนะครับเพราะลูกน้องเหล่านี้เป็นชุดทำงานนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะเหมือนกันนะครับแต่ถ้า สืบสวนสอบสวนถ้า ไซเบอร์หรือ PCT เขาพบว่ามันมีเส้นเงินที่เกี่ยวพันกับ เว็บพนันจริงนะครับผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีอาญา นะครับนะมันก็ต้องว่าไปมันต้องแยกส่วนลูกน้องคนไหนถ้าผิดผมไม่ปกป้องหรอกครับ นะแต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะแต่อันดับแรกก็คือว่า ไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม นะครับเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน นะ และผมมีแต่ปราบพวกนี้นะครับนะแต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไรมีหมายค้นผมต้องเปิดตามสั่งศาลนะครับนะแต่ว่า ผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะเพราะไม่ได้บอกศาลว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์ นะทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
มีการบอกว่าตรวจสอบว่าทะเบียนบ้านหลังที่ไปตรวจค้นนะคะเป็นชื่อของคนในหมู่เขาก็เลย
ก็เป็นญาติผมนะก็เป็นญาติผมแต่ถามว่า คุณไม่บอกศาลนะว่าค้นบ้านผมใครก็รู้ว่าเป็นบ้านผม ชุดทำงานก็ต้องรู้ว่าเป็นบ้านผมไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ้านผมอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่โปร่งใสนะครับนะคือแต่ค้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับค้นก็ผมให้ค้นหมดทั้งสี่หลัง
หมายถึงว่าในหมายค้นนะคะไม่ได้ระบุเหตุผลในการขอเข้าค้นหรอกค่ะว่าค้นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับอะไรค่ะบิ๊กโจ๊ก
ก็ คือที่เขาบอกว่าค้นเพื่อพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าหลักการของหมายค้นเนี่ยผมต้องอธิบายว่าถ้าจะค้นบ้านผมมันต้องบอกศาลว่าเป็นบ้านของพลเอกสุเชษฐ์ถูกไหมครับแต่นี้ศาลเขาก็ไม่รู้ ท่านไปถามศาลได้เลยศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผม นะครับนะผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบ.ตร.เนี่ยมันมีพยานเนี่ยถามเพียงแค่นี้มันค้นได้หรือเปล่าล่ะ ถูกไหมวันนี้ยังไม่มีความผิดเกี่ยวกับผมเลย จะมาค้นบ้านผมอยู่ๆไม่งั้นก็ไปค้นบ้านใครเขาก็ได้ถูกไหมครับนะ
บ้านทั้งห้าหลังเป็นชื่อของท่านเลยไหมครับ
เพราะ
หรือว่า
เป็นชื่อสี่หลังเป็นชื่อญาติผมเอง ก็มีพ่อผมอยู่หลังนึงนะครับผมอยู่แล้วก็ลูกน้องเก็บของนะครับนะ
การค้นมันต้องมีคำสั่งท่านทราบหรือยังว่าใครเป็นคนสั่งให้เข้า
เพราะฉะนั้น ก็วันนี้ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้ นะครับหาคนสั่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับนะ
ท่านมองว่ามีนัย
ครับ
ที่บอกว่าเป็นการเมืองทางตรเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะมีกำลังจะแต่งตั้งผบ.ตรไหมฮะ
ยะไหมครับตรงนี้ครับ
อันนี้ผมไม่ตอบแต่ท่านก็ไปดูแล้วกันว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องอะไรนะครับนะผมขอไม่ตอบแล้วก็คือก็ยอมรับอะครับว่าผมทำคดีเยอะนะครับคดีแต่ละคดีมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับนะเส้นทางการเงินมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับก็กำลังจะมีการออกหมายจับตำรวจอีกหลายคนนะครับมีการเข้าค้นอีกหลายส่วนมันก็ธรรมชาตินะครับมันก็ต้องรับแรงกดดันแบบนี้แต่ถามว่า ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ นะครับ
ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วใช่ไหมครับว่าตำรวจมีความขัดแย้งกันภายในจริงๆ
ก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับเอาท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองผบ.ได้โดยที่ไม่มีความผิด ผมให้ท่านดูอย่างนี้ก่อน
แต่นี้จะทำให้ความลึกไปถึงใจของท่านเองไหมครับว่าจะต้องมีการเช็คบิลกันในอนาคต
ผมไม่ได้เช็คบิลหรอกแต่ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะผมก็ต้องต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะครับนะนะครับผมก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใครค้นบ้านผมโดยมิชอบผมก็ต้องดำเนินคดีอาญานะถ้าชอบก็ไม่เป็นไร นะใครไปขอหมาย แล้วไปหลอกศาลก็ต้องไปดูว่า ทำโดยสุจริตหรือเปล่าไม่เชื่อท่านลองไปถามศาลดินะว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบ้านพลเอกสุเชษฐ์ศาลก็ไม่รู้เลย นะครับนะเพราะฉะนั้นการจะค้นบ้านผมเนี่ยนะก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อค้นบ้านของพลเอกสุเชษฐ์ แต่ไม่ใช่ค้นบ้านเลขที่นี้ แล้วก็ต่อมาก็ออกไปแถลงว่าเฮ้ยมี ผมเกี่ยวข้องกับเว็บถูกไหมครับอย่างนี้มันจะเป็นธรรมที่ไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการ discredit นะครับนะการทำให้ผมเสียชื่อแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บั่นทอนการทำงานนะครับเพราะผมก็ทำงานอยู่แล้วปกติวันนี้ก็ออกมาทำงานปกติถามว่า เรื่องนี้เจอมาเยอะแล้วนะครับนะ
ส่วนลูกน้องครับลูกน้องที่เข้
ท่านในตำแหน่งว่าที่ตำแหน่งผบ.ตร.เปล่าคะ
คือต้องเรียกว่าผมเนี่ยทำงานเยอะนะครับนะก็มันก็จะไปเกี่ยวพันกับคนหลายคนนะครับนะ นะครับมันก็แน่นอนนะครับมันก็ไปขัดผลประโยชน์คนหลายส่วนอันนี้ต้องพูดกันตรงกันนะครับนะแต่ว่า ส่วนลูกน้องถูกจับนะ เราก็ต้องดูแลเขานะแต่ว่าส่วนความผิดลูกน้องแต่ละคนก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจคือถ้าลูกน้องแสดงความบริสุทธิ์แล้วผ่านได้นะก็จบถูกไหมครับนะคดีอาญามันก็จบแต่ถ้าครับ
ท่านรองผบคดีนี้ท่านเคยทำคดีอื่นเคยจับลูกน้องคนอื่นมาบ้างแล้วท่านโดนเหมือนกันเป็นการเอาคืนไหมครับ
ไม่มีการเอาคืนทั้งสิ้นอย่างนี้คือหมายว่า อันไหนที่ทำถูกเราก็ต้องว่าไปแต่ไหนทำผิดก็ต้องฟ้องกลับถูกไหมครับใช่ไหมนะครับ
ค่ะผู้การตรวจสอบเขาก็เตรียมที่จะฟ้องกลับ
คือก็ฟ้องได้หมดนะครับนะแต่มันก็ต้องคือต้องเข้าใจว่าเราไปทำหน้าที่แบบนี้นะครับเราไปทำงานแบบนี้ ถามว่ามีใครบ้างจับตำรวจจับข้าราชการมันไม่มีนะเพราะว่าอย่าลืมเราไปจับเขาถึงรู้กฎหมายมากนะครับเพราะเราก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะแต่ว่าวันนี้ เมื่อมีการดำเนินการกับชุดทำงานเรานะครับนะเราก็ต้องดูว่า อันไหนถูกอันไหนผิดนะครับนะแต่ว่าเหมือนกันการค้นบ้านผมก็เพื่อจะให้ผมเสียเครดิตก็ไม่เป็นไรนะผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วนะครับว่าให้ค้นทุกหลัง
มีกระแสข่าวนะครับว่าที่บ้านมีการจ่ายค่าไฟมีคนจ่ายค่าไฟที่บ้านให้
คืออย่างนี้ผมต้องเรียกว่าไอ้คนจ่ายค่าไฟก็ไม่ใช่ก็คือคนจ่ายค่าไฟก็คือเป็นลูกน้องผมนะผมก็โอนผมก็ให้เงินเราไปรองผบ.เราจะมานั่งจ่ายได้ไงเราก็ให้เด็กเอามือไปจ่าย มันไม่กี่ตังค์เองนะค่าไฟก็10,000 กว่าบาทเองนะครับมัน คำว่าจ่ายค่าไฟบ้านผมไม่ได้ให้เจ้าของเว็บพนันมาจ่ายให้ถูกไหมครับ
สวัสดีนะคะ FC เห็นไหมคะ เราก็ส่งกำลังใจให้บิ๊กโจ๊กนะคะว่าบิ๊กโจ๊กจะผ่านตรงนี้ ถ้าเกิดว่าบิ๊กโจ๊กผ่านตรงนี้นะคะ คอยดูนะคะ สิ่งที่จะตาม เขาเรียกว่าสิ่งที่จะ back กลับมาหาบิ๊กโจ๊กเนี่ย จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา เชื่อไหมคะ รอชมตอนต่อไปนะคะ งานนี้ ยาวไกลแน่ค่ะ FC ติดตามตอนต่อไปนะคะ